แน่นอน นี่คือบทความที่แปลเป็นภาษาไทย การทำคะแนนได้อย่างน่าประทับใจถึง 450 จาก 500 คะแนนในข้อสอบใด ๆ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย มันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น ความขยันและการวางแผนอย่างมีกลยุทธ์บน YouTube การนำเสนอเรื่องราวความสำเร็จเช่นนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจและให้ความรู้กับผู้ชมได้อย่างมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่เพิ่งสอบได้คะแนนดีเยี่ยม หรือเป็นครีเอเตอร์ที่อยากแชร์เรื่องราวของคนอื่น การเล่าเรื่องนี้อย่างน่าสนใจสามารถเข้าถึงผู้ชมได้กว้างขวาง การเดินทางสู่การได้คะแนน 450 นั้นเริ่มต้นก่อนวันสอบนานมาก มันเกิดจากความสม่ำเสมอผู้ชมอยากรู้ว่าทำได้อย่างไร ดังนั้นควรอธิบายกลยุทธ์การเตรียมตัวให้ชัดเจน เช่นการอ่านหนังสือทุกวันเทคนิคการทบทวนอย่างมีประสิทธิภาพ และการบริหารเวลาให้เหมาะสมการเล่าเรื่องจากประสบการณ์จริง เช่นการเอาชนะความขี้เกียจหรือวิธีรับมือกับความเครียดจะทำให้เนื้อหาเข้าถึงง่ายและน่าสนใจยิ่งขึ้น การแชร์แหล่งข้อมูลที่ใช้เช่นหนังสือแอปพลิเคชัน หรือคอร์สออนไลน์ก็สามารถเป็นแนวทางให้คนอื่นได้เช่นกัน อีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังในการนำเสนอคือการเล่าเรื่อง อย่าแค่บอกคะแนนแต่ให้เล่าเบื้องหลังของมันมีอุปสรรคอะไรบ้าง เคยท้อไหม อะไรคือแรงผลักดันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก สิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงผู้ชมทางอารมณ์ และทำให้ความสำเร็จดูจริงใจและจับต้องได้ การวางเรื่องราวให้มีจุดเริ่มต้น กลางและตอนจบจะช่วยให้วิดีโอดึงดูดใจตลอดทั้งเรื่อง การนำเสนอภาพก็สำคัญใช้กราฟิกแสดงตารางการเรียนความก้าวหน้า หรือสรุปคะแนนแสดงภาพสมุดโน้ตบัตรคำหรือคลิปช่วงที่นั่งอ่านหนังสือตอนดึก หากเป็นไปได้ควรใส่ช่วงเวลาที่ได้เห็นผลสอบ รวมถึงปฏิกิริยาของครอบครัวหรือเพื่อนๆ ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่สร้างความประทับใจได้มาก อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือการให้คำแนะนำ ผู้ชมอาจรู้สึกประทับใจในความสำเร็จ แต่เขาก็อยากรู้ว่าจะทำตามได้อย่างไร แนะนำ 5 เคล็ดลับสำคัญสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงและวิธีรักษาแรงจูงใจ หากคุณมีเทคนิคเฉพาะตัวเช่นการใช้แผนภาพการติวกลุ่มหรือแอปช่วยเรียนก็ควรอธิบายให้เข้าใจง่าย สุดท้ายความถ่อมตนและการขอบคุณก็เป็นสิ่งที่สำคัญ การขอบคุณครูผู้ปกครองหรือเพื่อนๆแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง แต่มีคนที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง โดยสรุปแล้ววิดีโอเกี่ยวกับการได้คะแนน 450 จาก 500 ไม่ควรเป็นเพียงการอวดคะแนนแต่ควรสร้างแรงบันดาลใจให้ความรู้และเชื่อมโยงกับผู้ชมถ้าเน้นที่ เส้นทาง มากกว่าแค่ ผลลัพธ์ ก็จะทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นคอนเทนต์ที่น่าจดจำและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ถ้าอยากได้แบบพากย์เสียงหรือมีคำบรรยายเพิ่มก็บอกได้นะ